เมื่อเดือนธันวาคม พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติ มีมติให้วันที่ สามสิบ พฤษภาคมของทุกปี เป็นวันมันฝรั่งสากล โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเป็นปีแรกของการประกาศ เพื่อสร้างความตระหนักในคุณค่าทางโภชนาการ พลังงาน สิ่งแวดล้อม และเศรษฐกิจ สอดคล้องกับเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ เอส ดี จี ของสหประชาชาติ ซึ่งได้แก่การขจัดความหิวโหย บรรลุความมั่นคงทางอาหาร และยกระดับโภชนาการ และส่งเสริมเกษตรกรรมอย่างยั่งยืน รวมทั้งยังส่งเสริมโอกาสด้านอาชีพ และเศรษฐกิจที่ยั่งยืน ตลอดทั้งห่วงโซ่การผลิต ข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติระบุว่า มันฝรั่งเป็นหนึ่งในห้าพืชอาหารหลักที่บริโภคในโลก มีการปลูกอยู่ใน หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประเทศทั่วโลก หลายประเทศจะมีวันมันฝรั่งแห่งชาติ เช่นสหรัฐอเมริกา แคนาดา และเปรู ประชากร สองในสาม ของโลกบริโภคมันฝรั่ง และภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม คาดว่าปริมาณผลผลิตทั่วโลกจะมีมากถึง เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านตัน หรือเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้มันฝรั่งนอกจากสร้างความมั่นคงทางอาหาร ยังเป็นส่วนหนึ่งของการผลิตพลังงานชีวภาพ และเป็นพืชที่เป็นมิตรต่อสภาพอากาศ เนื่องจากผลิตการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในระดับต่ำเมื่อเทียบกับพืชอื่นๆ มันฝรั่งเป็นพืชที่มีคุณค่าทางโภชนาการสูง ประกอบไปด้วยแร่ธาตุหลากหลายชนิด และมีใยอาหาร จึงเป็นพืชอาหารหลักที่มีความสำคัญ และได้รับความนิยมในหลายประเทศ เป๊ปซี่โคประเทศไทย บริษัทผู้ผลิตมันฝรั่งทอดกรอบที่ได้รับความนิยมของเมืองไทย ทำงานร่วมกับเกษตรกรผู้ปลูกมันฝรั่งมานานถึง ยี่สิบแปด ปี โดยส่งเสริมห่วงโซ่การผลิต ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ เริ่มจากตั้งแต่การปลูกมันฝรั่ง ด้วยการส่งเสริมศักยภาพของเกษตรกร เพิ่มผลผลิตด้วยการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นการติดตั้งระบบชลประทานน้ำหยด การใช้เทคโนโลยีอินฟราเรด เพื่อตรวจสอบสภาพดิน รวมถึงการใช้โดรน เพื่อประเมินโรค และตรวจสอบสภาพพื้นที่ปลูกมันฝรั่ง ทำให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ ส่งเข้ากระบวนการแปรรูปเป็นมันฝรั่งทอดกรอบ ในแต่ละปีจะใช้มันฝรั่งประมาณ หนึ่งแสนล้านตันต่อปี เป็นผลผลิตในประเทศถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ทั้งนี้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม เป๊ปซี่โคประเทศไทย ตั้งเป้าส่งเสริมผลผลิตในประเทศให้ได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มรายได้ให้เกษตรกรอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ปัจจุบันเป๊ปซี่โคประเทศไทย ส่งเสริมการปลูกมันฝรั่งเพื่อใช้ในการผลิตมันฝรั่งทอดกรอบใน สิบ จังหวัด ได้แก่เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน ตาก เพชรบูรณ์ สกลนคร และนครพนม บนเนื้อที่กว่า สามหมื่นแปดพัน ไร่ โดยส่งเสริมเกษตรกรไทยมากกว่า ห้าพันแปดร้อย คน ผ่านการจัดทำฟาร์มต้นแบบ สิบเก้า แห่ง และได้ร่วมมือกับพันธมิตรและภาครัฐ ในการส่งเสริมเกษตรกร โดยมุ่งหวังว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ให้เกษตรกรทั้งหมดที่ทำสัญญากับเป๊ปซี่โคประเทศไทย จะบรรลุการทำเกษตรกรอย่างยั่งยืน